X เลย เออเนี่ย X ต่อ อ๋อ โอเคโอเคใช่ด้วยใช่ด้วย เอาวางคุณผู้ชมผมรู้ละ ผมรู้วิธีใช้แล้ว มันแล้วไม่ใช่ค่ะ อยู่ไปหนึ่ง combo ก่อน แล้วกด X เลย แจ๋ว มาอีก skill นึง เฮ้ยเอาวะฮาคิราชัน นี่ เฮ้อ เอาละฮะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม One Piece Pirate Warrior 4 เย้โอเคฮะจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้รีวิว uta ไปแล้วนะครับผมมาคราวนี้เรามาเป็น shanks เลยค่ะลุย let's go นี่ผมยังอัพไม่ครบนะผมอัพแค่แบบ skill แล้วก็ ท่าโจมตีพื้นฐานเฉยๆไปลุยลุย มาอันนี้ของ shanks เดี๋ยวผมจะนี่4 skill แรก เอ๊ะของ shanks อ๋อของ shanks มี8ว่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะ4 skill แรกอันนี้ก่อน นี่ โอเคแล้วค่อยอีก4หนึ่งอีกเซตหนึ่ง ไปลุย พร้อมพร้อมเอาว่ะดู shanks นี้โหดไหม อุ้ย เอาเรื่อง1 2หูยเกินไป1 2อุ้ย1 2 3เฮ้ย1 2 3 4อุ้ย เอาเรื่อง1 2 3 4 5เฮ้ย สุดจัดไหนลอง6ดิ1 2 3 4 5 6เฮ้ยเอาว่ะโคตรสุด1เอ้ยอย่างแรง แรงจริงเอ้ยลืม skill เลยเดี๋ยว มานี่ก่อน มาโดนสีเอาว่ะบี ว้าว มาคราวนี้ เอ้ย ไม่โดนเลยไม่ไอเอ็ก บึ้มโอ้โหสุดยอด RY ว้าวโคตรเท่ไหนกระโดดดิ1 2เฮ้ยเอาว่ะไหนลอง3ดิ1 2 3ว้าว เฮ้ย1 2 3 4เฮ้ย อย่างเท่เอ้ยมันต้องงี้ดิโอ้โห แจ๋วแจ๋ว เยี่ยมเยี่ยม2 3 4เออ1 2 3 4 5เอาไม่ได้ไป เอ้ย สวยงามเอาไปกิน เออ ว้าว2 3 4 5เอ้ย7ได้ไหม1 2 3 4 5 6อ๋อได้แค่6ว่ะ โดน เออ บึ้ม สวยเอาว่ะยึดได้แล้ว easy easy แจ๋วแจ๋ว อยู่ไหนอยู่ไหนมา โดนแน่เออ1 2 3อ๋อต้อง4ว่ะ1 2 3 4เออ เอาวะสะบัดสะบัด อ้าวเอส อ๋ออันนี้เอสมาช่วยเออลืม โอ้ลืมไปไม่เล่นด่านแรกนานมาสุดเก่งสุดยอดขอบคุณเอส มา เร็ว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 รีบรีบรีบ เอา เก็บโหมดเก็บโหมด1 2เอ้ย เอาวะเคลือบฮาคิ ทำไงวะเคลือบฮาคิลืมแล้ว ไม่คิดผมกดเลยวะ
子供の頃使ってた抜け道があるわ。あそこなら海軍には見つからないはず。
ไม่ได้ไหม1ไม่ได้ไหม1 2 3 1 2ไม่ใช่
参ったな。とりあえず逃げるしかねえや。
อ๋อกดค้างกดค้างโอเคโอเค
話もできねえ。早いとこ海軍をまかねえとな。
เออ1ไม่ใช่ เอาไม่ได้ เอาได้แล้ว เอาแล้วแต่บางรอบอ่ะเนี่ย ได้ไหมได้ไหมเครื่องมาคิ ไม่ได้ไป เออ ไม่ได้ 1ไม่ได้วะเครื่องมาคิไม่ได้ ทำไงวะทำไงวะ โอ้โหมาครบเลยทั้งไฟทั้งฮาคิ เอ้ย เฮ้ยผมเครื่องฮาคิราชันไม่ได้วะ ทำไงวะ เอา1 2 ไม่ได้วะ
変わらねえな。
ไม่ได้คุณผู้ชมเครื่องไม่ได้ เครื่องไหมวะ ชิบหายกดเองลืมเอง เอา ไม่ได้เว้ย โดนเอาไปเลย skill
どこ？
ตีก่อนตีก่อนตีธรรมดา ไม่เคลือบไหมวะผมเคลือบไหมผมวะ ไม่ใช่ ผมเคลือบไหมวะเนี่ย
あなたは待ちなさい。逃がしません。
ไม่ได้วะ ยิงได้เลย เอาได้แล้ว แล้วแต่บางรอบเหรอ โอ้โห damage แรงจัด หาคิราชันบวกไฟ
みんなと合流しねえと。
ใส่เต็มใส่เต็ม เอาว่ะเฮ้ยเครื่องไหมวะเนี่ย ทำไมวะ ช่างแม่งแล้ว หรือต้องรอรอบวะรอรอบปะต้องรอปะ เหยียบร้อยอีกตัวนึงอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยอันนี้อยู่นานว่ะหาขี้ผม ไม่ได้ ไม่ได้เว้ย เครื่องไหมเนี่ยเดี๋ยวผมยังหาวิธีเครื่องอยู่ ไม่ได้เว้ย ไม่ได้คุณผู้ชม <laughs> เครื่องไม่ได้วะโอ้เหลือนู่นตัวเหลือนู่นตัว ไม่ได้เว้ยเครื่องไหมวะ ตายแล้วเครื่องไงเนี่ยอยากเครื่องฮาคิราชอน อ้าวถ่ายชิ้นนี้เหรอถ่ายชิ้นนี้โดนบึ้ม ถ่ายชิ้นนี้ก็ต้องโดนเอาหลบ ไม่โดนไม่โดน ดี
この手で。
てめえの相手なんかしてられるか。俺たち以外の海賊を追えよ。
私が捕らえなければいけないのはあなたたちです。
เฮ้ย ไม่ได้เว้ย โหโหดว่ะโหดจริงเอามาเองว่ะ เอา
ねえ、
ไม่ต้องเคลือบ
この手であなた
แม่งมาไงวะ
捕まえなきゃいけないのに。
มีปุ่มบอกวะมีเดี๋ยวนะคุณผู้ชมแป๊บนึง การควบคุมเหรอไม่ใช่ แผนผังคอมโบนี่ ฮาคิทรงพลังกด X ทันทีหลังจากโจมตีเพื่อใช้ฮาคิ โอ้ เดี๋ยวนะ ทันทีหลังจากโจมตีเพื่อใช้ฮาคิโจมตีต่อเนื่องด้วยการโจมตีอย่างไม่ หยุดยั้งเหรอ ค้างเหรอ
捕まるわけにはいかねえんだよ。
กด X เหรอเดี๋ยวนะ
私一人ではスモーカーズと合流しないと。
เออ
ようやく行ったか。
อ้าวมีอีก ไม่เคยอ่านเลย tutorial
俺に任せろ。
เฮ้อโดน หมากองทัพเรือกองทัพเรือ พวกแกหวาดกลัวยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ โดนอีกตัวนึงตัวมายัง อ๋อกิกกี้
ありがとうよ。おかげでさっさと片付いた。
เออ ไม่ได้ไป ไม่ได้ ไม่ได้คุณผู้ชม ชิบหายแล้ว กด X ทันทีเหรอ นี่ผมมากด X แล้วนะ ไม่ได้เว้ยยังไงวะ นี่แหละ อันนี้คอมโบปกติ ไหนวะเคลือบฮาคิ กลางกาด Y เค้ก Y นี่แหละ อ๋อ แดช 4 5 6 อันไหนวะ เงื่อนไขการปลดล็อก ตัวละครอ่ะ ไม่ใช่ ท่าต่อสู้พิเศษอ๋อนี้ทักษะไม่ใช่ เนี่ย เอ๊ ทันที หลังโจมตีก็ใช้ฮาคิต่อเนื่อง ไม่ได้
いつまでも逃げ切れると思うな。
ไม่มาวะอ๋อนี่ไง มาละเอา
麦わらの一味。
skill โดน คือไงต้อง combo เสร็จก่อนนะใช่วะอันนี้ผมไม่แน่ใจวะ เอ้ยใส่งี้สโมเกอร์ด้วยเก็บคู่เก็บคู่
てめえどこ行ってやがった。
อุ้ยอุ้ย
道に迷ってしまって。
ใช้งี้ก่อนเลย ไม่โดนเลย
ここまで追ってきててめえらを逃がすわけにはいかねえんだよ。
เรียบร้อยใช้งี้ไปแล้ว อ๋อนี่มาแล้วอ๋อ skill เสร็จชุดหนึ่งเหรอแล้วค่อย ต้อง combo วะ บูมสโมเกอร์สโมเกอร์ซังเหรอ โดนสโมเกอร์ซังก็โดนสโมเกอร์ซังเหรอสโมก้าซัง เอา บินหนีไปแล้วไปไหนวะ โดนเป็นชุด ใส่รัวใส่รัวใส่รัว เอ้ย มาแล้วนี่ฮาคิอ๋อ โอเค get ละ get ละ เอาว่าอย่างเท่ นี่ใส่ฮาคิราชัน เท่จริง เอาทำไมควันออกตัววะ โดนอะไรวะเนี่ย โดน passive เลยวะเนี่ย ควันออกตัวเฉย เอาว่าคุณผู้ชมเริ่มละ เข้ามือแล้วเข้ามือ เท่เท่
すごい才能だ。
<laughs> ได้เอง ว่าแต่หาวิธีใช้ฮาคิ แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเรามาลอง skill เฉย มาต่อ มาคราวนี้ผมจะใช้เป็นอีก4 skill ที่เหลือนะเพราะว่า shanks มี8 skill เหมือนที่ผมบอกไปตอนแรก โอเคคุณผู้ชมมาด่านเดิม
utaは俺の娘だ。
แล้วก็ shanks เหมือนเดิม เอ๊ะ shanks ตัวเก่าผมไม่แน่ใจว่ะมันเคลือบฮาคิราชันได้วะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวเราค่อยมาลองทีหลังมาคุณผู้ชมเปลี่ยน skill ก่อน skill แรกนี่ฮาคิราชัน อันนี้เอาเป็น ระเบิดพลัง แล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวอะไรวะนี่กิฟฟอน ใช้ไปแล้ว โอเคไปลุย พร้อม เอออ๋อนี่ไง combo เสร็จแล้วก็ เปิดเลยอ๋อ get ละ get ละโอเคเฟี้ยวเฟี้ยว เอาว่าเนี่ยใครซื้อเนี่ย shanks คุ้ม shanks ตัวเดียวพอแล้ว shanks ย้อมแมวพอแล้วก็เอ็กเลยเออนี่ไงอ๋อ เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเหมือนใน Film Red เลยใช่เลย
なんですぐに海軍に見つかったのよ。
อะไรเทวาสันอ๋อไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยอย่างแรง เท่จัดเท่จริง
俺は増援を打つ。
ของจริง
お前らは奴らを足止めしておけ。
เออ เอ็กเลยเออเนี่ยเอ็กต่ออ๋อโอเคโอเคใช่ด้วยใช่ด้วยเอาวางผู้ชมผมรู้ละ ผมรู้วิธีใช้แล้ว มันแล้วไม่ใช่ค่ะ อยู่ไปหนึ่ง combo ก่อนแล้วกด X เลย แจ๋ว มาอีก skill นึง เฮ้ยเอาวะฮาคิราชันนี่ เฮ้อเออ สวยงามมาก เอาไปหนึ่งที หนึ่ง combo ไปหนึ่งชุด เสร็จแล้วก็ X เลยเออนี่ไง เทวาอาสันใช่ไหมไม่รู้อ่ะ ใช่หรือมั้ง เออ เอ้ยเดี๋ยวถ้าเทวาสันต้องพูดดิคำสลี ถ้าโรเจอร์ผมยังชอบ โอเด้งโดนทีเรียบร้อย ลงไปนอน ลงไปสิงอยู่กับต้นไม้เลย เอ้ยอาคิราชัน เฮ้ยเอาว่ะ เทจัด combo เล็กเลยเออ เฮ้ยตึกแตก ตึกระเบิดตึกแตกเฉย เท่เท่อะ อย่างเฟี้ยว ไม่ขอบคุณกูเลย <laughs> โห luffy โหไม่มี shanks นี่โดนเจ้าเลแดกแล้ว เอ้ย สวย ไปหนึ่ง combo แล้วเอ็กเลยเอ้ยเอาว่ะคล่องมือคล่องมือเฮ้อ
子供の頃使ってた抜け道があるわ。
ไอ แจ๋ว
そこなら海軍にも見つからないはず。
หมดยังหมดยังหมดยัง คราวนี้เอาเอสคราวนี้เอาเอสโหด่านง่ายไม่ได้เอสได้ไงเนี่ย เออ เอกเลยเออนี่ไง มาอีกหลุมอีกหลุม ระเบิดพลัง เฮ้ย ฮาคิตลอดปะเนี่ย โหเดือดจัดเดือดจัด โดน ล่วง เออเอาวะฮาคิตลอดสวยเอาวะระเบิดพลังฮาคิ สุดจัดสุดจัด โหยเกินไปจานเกินไป เอาว่ะ โดน เฮ้อ เรียบร้อย ยังหมดยังหมดยังเก็บกองนี้ก่อนเก็บกองนี้ ทีละขั้น เอ้ยโคตรเท่
相手になるぜ。
อย่างเท่
覚悟があんならな。
เอาว่ะโอเคให้ก็ได้ shanks ย้อมแมวอะโอเค ผ่าน ให้ผ่านให้ผ่าน
ただの踊り子よ。って聞いてない。
ตาย อย่างเท่ครับ สุดจัด หน้าหน่วยเหรอ
この野郎、
เอ็กเดินทีเอาว่ะโอ้โหคล่องแล้วเป็นไงใช้ได้ดั่งใจ อยู่ไหนอยู่ไหน เอาว่ะ สุดจัด ตาย ไม่ตายเว้ยแม่ง มึงทำให้กูดูแย่เนี่ยด่านแรกเนี่ย <laughs> มึงทำให้กูดูแย่ โดน เต็มเต็ม กวาดลานสวยงาม เอ็กต่อเลยฮาคิสั่งได้ดังใจ ตายตาย เรียบร้อย
みんなどこよ。
หมด มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คอมโบไปหนึ่งทีเอ็กต่อ
あなたは。
เอาว่ะใช้ไม่ยากคุณผู้ชมใช้ไม่ยากใครซื้อแพ็คมาแพ็คนี้มานะโหนี่เลย ใช้ง่ายเลย เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะตอนนี้ผมใช้หมดก่อน นี่นะกด X ทีนึงแล้วก็ Y เสร็จปุ๊บกดฟันต่อธรรมดานี่ฮาคิมาเลย สั่งได้ดั่งใจยิ่งกับเบเกอร์ skill ไปหนึ่งที ล่วงล่วง ล่วงไหมล่วงไหม เอ้ยล่วง มาเล่นหัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยเรียบร้อยเฮ้ยตัวไหนไหน เอาวะใส่ชิ้นนี้อีกแล้ว ชิ้นนี้เหรอ ใส่ชิ้นนี้ก็โดน
正義
1 2 3ผมบอกไปหนึ่งทีแล้วฟันต่อ2ฟันต่อเลย ฟันต่อ สวยงามมากครับ skill ไว้ ล่วงแต่ชิ้นนี้ก็ล่วง
この手であなた
โอ้โหไม่เข้าเว้ยแม่งเกาะมาไปดิ
俺だって捕まるわけにはいかねえんだよ。
เกาะมาเหรอเกาะมาก็โดน โดนเอามาเอ้ยเรียบร้อย เบิร์ดแล้วเท่เท่ คุ้มผู้ชมคุ้ม
スモーカーさんと合流しないと。
koby ผมก็คาดหวังนะเอาจริงอ่ะ
ようやく行ったか。
ขอให้มันเนี้ยประมาณ shanks ก็โอเคละให้มัน combo ลื่นๆเนี้ย แต่เหมือน koby จะไม่ใช่เอาอีกตัวนึง เหมือน koby จะไม่ใช่สาย tech นะถ้าผมเห็นอยู่แวบๆไม่น่าใช่สาย tech
俺に任せろ。
โหมาซะเยอะเลย มาเยอะก็ไม่หวั่น ไม่หวั่นแม้วันมามากโดน นี่มัน skill หรือพาหนาไหมครับนี่ เอ้ย มาไหนไหนไหนนี่ ตามผู้ใหญ่มาครับผมผู้ใหญ่เขาโดนน้ำร้อนลวกมาก่อนเอ้ย เออ ไหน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 นี่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไปใช้กับสโมเกอร์เลย ฟันต่อ อยู่ไหนอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกหมดยังหมดยัง
ありがとうよ。おかげでさっさと片付いた。
หมดยังหมดยัง โอเคหมดแล้วหมดละรวมกลุ่มรวมกลุ่ม มาแล้ว รอด้วย มา เร็วสโมเกอร์มาเร็วเด้มาให้ฆ่าเร็วเด้
もう少しで逃げ切れるな。
อีนี้จะหนีพ้นแล้วสิเนอะ
いつまでも逃げ切れると思うな。
หนีทำไมมากับสี่จักรพรรดิ กลัวอะไร กลัวอะไรเราคือ shanks ผมแดงนะ เอ้ยโอ้โหเล่นกลางอากาศ เออ เอาว่ามารวมตรงนี้ โอ้ย โอ้ยโคตรแรง หน้าสั่นใครโดนก็หน้าสั่น ระเบิดพลัง
親子喧嘩の途中
เอาว่ะคีราชันต่อเนื่องเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ผมน่าจะเบิดพลังก่อน
ここまで追ってきて、てめえらを逃がすわけにはいかねえんだよ。
めんどくせえ連中だな。
ผิวจัด
てめえどこ行ってやがる。
โอ้โห เก่งทั้งในเกมและในอนิเมะ สุดจัด
この手で仕留めます。
โดนโดนตายซะทีนี้
困ったな。
เอ้ยไปไหนวะ
したくねえ。
เอาหายหายหาย อยู่นี่นี่เองสโมเกอร์สโมเกอร์ กลางกาดเหรอกลางกาดแล้วโดนไม่รอดไม่รอด
あとは俺がやる。
ไหนไหนไหนอยู่ไหนไหน
撤退しろ。
ไม่ไปไหนวะ มันฉลับขึ้นข้างบนอีกแล้ว
死ぬ気で来い。
หนีเหรอหนีเหรอหนีก็โดนนะ มันต้องปิดสวยๆ เทวาอาสันใช่เปล่าไม่รู้เรียกไปก่อน โคตรเท่นี่
スモーカー大佐と連絡が取れん。
เอาเรื่อง
麦わらはどこだ。今のうちに敵をまくぞ。
เดี๋ยวขอยืนบนนี้ก่อนปิดเฟี้ยวๆหน่อย เอ้ย นี่โคตรเท่ครับคุณผู้ชมแทงกูสผมแดงไง สุดยอด เอาวะคราวนี้ได้เอส เยี่ยมเยี่ยม แจ๋วแจ๋วมันต้องงี้ดิ โห ค่อยคุ้มหน่อยโหสำหรับแพ็คนี้ ค่อยดีขึ้นหน่อยโห เจอ uta ไปเครียดเลย โอเคฮะก็ขอบคุณท่านที่รับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าสำหรับ koby นาวาเอกนะครับผมไม่รู้ตอนนี้ยศอะไรนะผมลืมไปแล้ว โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เย้